ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว ต้มยำที่เป็นกระแสอย่างตอนนี้ มาดูกันว่าสิ่งที่เราจะกินเนี่ยเป็นยังไงบ้าง วันนี้มากันเยอะนะ ดู ทีมงานเรา เล่นโทรศัพท์ทุกคนเลย อันดับแรกเลยเกี๊ยวโคตรปูใช่ปะ โคตรปู อันนี้ไม่ได้เข้านะ แต่เข้าก็เข้าได้ มาแล้วครับคราวนี้ อันนี้คือหมึกระเบิด อันนี้คืออะไรวะ อ๋อไข่ระเบิด อันนี้ไข่ระเบิดบวกกุ้ง อันนี้คือ เกี๊ยวโคตรปู แล้วก็อันนั้นคือเกาเหลาเกี๊ยว มาลอง ไฮไลท์ก่อน หมึกก็ตัวขนาดนี้ครับ หมึกนี่ในหมึกนะ ก็ไข่ โอ้ไม่ได้น้อยนะ เส้นเฮ้ยชอบอ่ะ ชอบบะหมี่เส้นแบน กินแล้วรู้สึกอร่อย อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะ ขอชิมน้ำก่อนแล้วกัน ไม่ต้องปรุงแล้วแหละ จริงๆ
Okay.
เปรี้ยวเผ็ดกำลังดี
No.
ดูแป้งครับ เข้ากับน้ำซุปมากเลย เพราะเวลาเส้นแบนใช่ป่ะ มันจะดูดน้ำไป มันมาอร่อยเลย หมูเด้งเขาอร่อยนะ หิวปะล่ะ ใครจะมานะ ขับรถมาเลย ตอนนี้ รอไม่นานจริงๆ เอาเล็กๆก่อนนะครับ หมึก น้ำหมึกสด โอเค อร่อยอ่ะ detail ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ผมอยากลองอันนี้มากกว่า อันนี้คือเกี๊ยวกุ้งที่มีกุ้งอยู่ข้างในเป็นตัวเลย ผมขอลองนี้ก่อนแล้วกัน อร่อย บอกแล้วอร่อยครับ อันนี้ขอตัดนะ ขอตัดก่อนเพราะว่ามันใหญ่มาก ให้ดู นี่คือเนื้อปูนะ ใช่ปะปู เนื้อปู เอาแบบไม่จิ้มก่อน อร่อยเลยแหละ เนื้อปูอร่อยมาก น้ำจิ้มมันเหมือนคล้ายๆจะซีฟู้ดนิดๆอะแต่ว่าเป็นซีฟู้ดแบบหวานอะ อร่อย นี่หมึกตัวผู้นะ มีหนวด
Yeah, boy.
อืม ถ้าหมึกตัวเมีย
ไม่มี หมึกมีหนวดทุกตัว ตัวผู้หมด คือถ้าเกิดคนที่ชอบเผ็ดก็เติมพริกไปหน่อยหนึ่งก็อร่อยแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน เราไม่กิน กินเลยดีกว่า กิน
อืม
นี่คือไข่ระเบิด ระเบิดจริงๆ อันนี้คือเรากินรอเพื่อนนะ เดี๋ยวเรากินใหม่อีกทีนึง นี่แค่วอร์ม เมื่อไหร่จะมาวะเพื่อน รอนานแล้ววะ
หมึกระเบิดอะหมดเร็วมาก
หมึกระเบิดหมดแล้ว ตอนนี้ นำมาช้าจบเลย คือ ตั้งแต่ ลงเพจ ไปเนี่ย ได้ข่าวว่าเปิดร้าน2 ชั่วโมงก็หมดแล้ว สบาย
มันอร่อยมากทุกคน เราจะบอกกุ้งอ่ะ นี่เขาให้มาเป็นตัว อย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญ ไข่ระเบิด เห็นปะ เออ อร่อยมาก
เป็นไงบ้างครับคุณแชมป์
จุก งานนี้จุก
จุกเลยครับผมเห็นว่าพวกคุณสั่งกลับบ้านกันอยู่ไอ้เบนกินแค่นั้นแหละ ทำไมมันไม่กินปลาหมึกอะ
เดี๋ยว
กินแล้วพี่จุกอะ
กลับไปกินเย็นอีกนี้
เขาต่อยท้องผมเมื่อกี้
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเอาใส่กระเป๋ากลับบ้าน
เอา ตากูละตากูละ
ถ้าใส่ถุงมันลดโลกมันช่วยลดโลกร้อนใส่กระเป๋า
อ๋อแต่นี่เหรอ
เออใส่งั้นแหละ
มันจะไม่พอดิ
โอ้ย
ให้เดี๋ยวทำให้
ไม่แฟบที่ซักไม่พอ
นะคุณวิทย์ แล้วคุณสั่งเพิ่มอีกไหมอ่ะ
สั่งไปให้สีภรรยาที่บ้าน มีอีกเดี๋ยวมีเกี๊ยวกุ้งอีก เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวปู
กูกินแค่นี้เหรออิ่มเหรอ
แล้วมันเรียกต่อ
โอ้โหมันก็สั่งกลับบ้านเหมือนกันเว้ย
เอาใส่ถุง กูเริ่มไม่รู้สึกไม่มั่นคงในการนั่งไงไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เหมือนขาเก้าอี้จะหักเลย
มึงคิดไปเอง
กินดิ
เขากินหมดแล้วเหลือแต่มึงเนี่ยแหละ
ร้านมึงก็ต้องทำด้วยนะ แบบเนี้ย เวลากูไปให้กูมีกินบ้าง
ทำไม่ยากหรอกแบบนี้บอกให้
เออนั่นแหละเอากุ้งมังกร
ไอ้ชัดใหญ่ไป
กุ้งมังกรเจ็ดสี
เอากุ้งมังกรเวลากูไปอ่ะทำกุ้งมังกรให้กูหน่อย
เอาตังค์มาแต่กูทำได้หมดอ่ะ อันนี้ไม่ได้จริง
มึงไม่ให้เมียกินเลย
เดี๋ยวมันก็กินเองอ่ะ เฮ้ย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 ไหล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 
มึงก็ไม่จิ้มถ้วยนู้นเนาะ
ไม่ได้ดิ เขาให้มันคนละถ้วย กุ้งกูไปเลย
อุ้ย
แล้วก็จังหวะนี้ดีด้วยนะเมื่อเช้าที่บ้านกูก็ทำก๋วยเตี๋ยว
แล้วมึงก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่
เออกูก็มากินเนี่ย กูยังไม่ได้กินอะไรเลย
โอ้ย
อ่ะลองชิม
เดี๋ยวมันลงแก้วกูแน่เลยเอาช้อนมาด้วย
มีปู
ช้อนไม่กินเหรอ
แน่นแล้ว ใจเย็นมึงก็ถามมาได้
พักยกไงกินต่อได้
บางทีก็เขินเนาะ นั่งกินอยู่คน
ไม่คิดที่จะคุยอะไรกันหน่อยเหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ที่บ้านสอนว่าเวลากินห้ามคุยกัน
คิดว่าจะบอกว่าที่บ้านบอกว่าห้ามกินไปพูดไปมันจะได้แบบ
ที่สอนไว้นี่ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวกินไม่ทัน
มันดูไม่ดี
ไม่ใช่ว่ากลัวติดคอเลยเดี๋ยวกินไม่ทัน
แต่ดูทรงแล้วอะเพื่อนน่าจะกินไม่ทันมึงอ่ะ
ยังไม่ครบองค์ประชุม
เอ้ย
ขาดเฮียวินคนเดียว ถ้ามีเฮียวินก็จบ
ตอนแรกกูจะชวนมันมาแหละแต่มันไกลที่จะชวนมันตอนนี้มันทำงานด้วย
เอ๊ะ
จบกันไปแล้วครับกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านนี้ ราคาบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์กินกันเยอะนะ เยอะมากเมื่อกี้ก็900 บาทซึ่ง900 บาทเนี่ยเราสั่งทั้งหมด3บิลนะฮะ ไม่ใช่ว่าสั่งบิลเดียวนะ คือราคาเซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์เลย นะครับร้านนี้ถ้าเกิดว่าใครสะดวกใครอยากมานะ recommend นะครับ recommend ให้มาจริงๆคุ้มค่า แล้วก็ไม่ต้องรอคิวคือดูเหมือนจะรอคิวนานนะ ก็แนะนำนะครับว่าใครอยากมานะลองดู อร่อยคือ รสชาติเนี่ยเขาปรุงสำเร็จมาแล้วแหละถ้าเกิดว่าคนที่กินแบบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ออกจะหวานๆหน่อยเนี่ย ก็โอเคเลย แต่ว่าอย่างถ้าเกิดคนที่กินเผ็ดหน่อยก็เติมพริกเติมนิดหน่อยคือแทบจะไม่ต้องปรุงเลยด้วยรสชาตินะ ซึ่งโดย พอพูดถึงปริมาณแล้วกัน ปริมาณก็อิ่ม เอาเป็นง่ายๆว่า ใช้คำว่ากินเหนื่อยครับ กินเหนื่อย เมื่อไหร่จะหมดวะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยรู้สึกอย่างนั้นแน่นอน ร้านนี้นะแนะนำ บริการดีมากนะครับบริการดีมากราคาไม่แพงไม่รอคิวนาน และของวัตถุดิบเขาคุณภาพดีมาก นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกำแพงแสน ใช่ไหม
กำแพงแสนก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
กำแพงแสนก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ search ได้นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะแปะ ตัวเพจเขาไว้ให้นะ วางเพจเขาไว้ให้ด้วยว่า ต้องเป็นยังไงนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วก็คือจริงๆเราอยากจะถ่ายเยอะนะแต่ว่าด้วยความที่วันนี้เป็นวันเสาร์ คนเยอะมาก
เกรงใจเจ้าของร้าน
เราเกรงใจ
อีก 400 เมตร
ทุกคนแล้วก็สถานการณ์แบบนี้แล้วก็
เลี้ยวซ้าย
ไม่อยากจะแบบรบกวนใคร แล้วก็เจ้าของร้านวันนี้วุ่นมาก เหนื่อยมาก ตอนแรกจะสัมภาษณ์เขาหน่อยแหละแต่ว่าไม่มีโอกาสเลย นะครับ ร้านเปิด 10 โมงนะครับปิดประมาณบ่าย 3ของเนี่ยจะหมดเร็วหน่อย มาเร็วๆแล้วกัน นะ ของค่อนข้างจะหมดเร็วปิดท้ายวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเราเดินทางกลับแล้วไปธุระต่อบ๊ายบาย
เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีจ้า จุ๊บ